สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ใน game Unturned ครับ หลังจากคราวที่แล้วเราโดน ซอมบี้ กระทืบมานะครับ ผมก็ไป เก็บตัวสักหน่อยเนี่ยครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมไปเก็บตัวแล้วก็ สร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาใหม่นะครับ ก็มีหอคอยนี้เป็น จุดที่ เรียกว่าเป็นจุดปลอดภัย ไม่มีซอมบี้เข้ามาได้ครับ เรามาดูเลยดีกว่านี่ครับลงมา นี่เราเห็นเห็นซอมบี้นอน อุ๊ยอุ๊ยน่ะซอมบี้ยืนอยู่หน้าบ้าน นี่ครับ เราก็ทำการยิงมันยิงมันชึบ เอออ้าว ลืมใส่ลูกกระสุน เอาใหม่ อ่ะ คือหน้าไม้เนี่ยเป็นอาวุธเก็บเสียงนะครับ ก็คือเวลายิงจะไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้น ซอมบี้ก็จะตายอย่างสงบโดยที่ไม่รู้สึกตัวใดๆนะครับ เป็นการฆ่าอย่างสงบ อ่า แต่ว่าแล้วก็กระสุนทำได้ง่ายโดยการคราฟด้วย อ่ากิ่งไม้กับ กับกับกับตะปูอ่ะก็ได้กระสุนหนึ่งลูก โอเค เรามาพูดเรื่องที่จะทำวันนี้ดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยเราจะทำการ สร้างสะพานเพื่อไปสู่อีกเกาะหนึ่งทางฝั่งนู้น อ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ เรามา หาของประทังชีวิตกันก่อน โอเค เรามาดูซิมีอะไรพอเก็บได้บ้าง potato แครอทแครอท แล้วก็อุ๊ยอุ๊ยซอมบี้อ่ะฮ่าฮ่าเข้ามาไม่ได้ดิ นี่ครับ ก็ทำรั้วหนามกั้นไว้ ซอมบี้ก็จะ ล่อให้ซอมบี้เดินเข้ามาตายอ่ะโอเค orange โอเค ได้น้ำได้น้ำส้มมาขวดหนึ่ง ก็หลังจากได้น้ำส้มมาก็ไม่เป็นไรละ เราก็มาปิดประตูก่อนอ่ะ เรามาทำการ เช็คสภาพว่าเรามีของที่พร้อมที่จะเดินทางไกลหรือยังนะครับ อันนี้คือ ผักสวนครัวที่ปลูกไว้ นะครับนะเห็นไหมเนี่ยครับ ก็จะมีหลายอย่าง มีสี่อย่างนะครับ ก็มี มะเขือเทศนะมีมะเขือเทศ แล้วก็เมื่อกี้ก็แบบมีมันฝรั่ง มีข้าวโพด แต่ว่า เราก็คือพวกผักเนี่ยมัน กินแล้วเราก็จะสามารถ เพิ่มเลือดได้นิดหน่อย แล้วก็ มีขนาดเบาพกได้ง่ายสบายสะดวกนะครับ โอเค เราไป ตัดต้นไม้กันเลยดีกว่า ก็ เราจะการ จะสร้างพื้นสร้างสะพานเนี่ย เราก็ต้องใช้ไม้นะครับ เราก็ต้องมาทำการถางป่ากันก่อน โอเค มาตัดต้นแรกไป ซึ่งจริงๆเราต้องใช้เยอะมากครับในการทำ ทำแผ่นไม้แต่ละแผ่นเนี่ยไม่เยอะ แต่ในการสร้างสะพานเนี่ยบอกว่าเลยว่าเยอะมาก โอเค อ่ะ เฮ้ย เจอเหมือนเจอ เราต้องเคลียร์ทางก่อนครับ เพื่อไม่ให้มีใครลอบเข้ามา กัดเราหลัง ข้างหลังเราในตอนที่เรากำลังแบบ ตัดต้นไม้อยู่นะครับ เพราะว่าซอมบี้พวกนี้มันชอบตุยหลัง นะ มา ไป ตายไปอีกหนึ่ง ตายไปอีกหนึ่ง อ่ะ มีอีกไหม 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 ไม่มีนะ ไม่มีนะ อ่ะ ตัดไม้ต่อ ตัดไม้ต่อ ชึบ ชึบ นะครับ อันนี้คืออัพค่า อัพค่าการตัดไม้เต็มแล้วก็ จะต้อง ใช้เวลาในการตัดสักหน่อยหนึ่งประมาณ ห้าหก ห้าหก ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ได้อัพหรืออัพไม่เต็มเนี่ยก็ จะต้องฟันต้นไม้มากกว่านี้ อ่ะ อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ดครั้งนะครับ อ่า อันนี้คือการอัพ skill outdoor ครบแล้ว โอเค นี่ครับ เราก็ได้ท่อนไม้มา เอ้ย เอ้ย เห็นซอมบี้ เห็นซอมบี้ อ่า อ่า อึ๊ช อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะ มาไหน ไหน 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 คู่อ่ะ มาไป โอ้ย มีป้าย stop ด้วย นี่ครับ อ่า เสร็จไป โชว์ อ่ะ ตัวเลน ตัวที่ผมใช้นี้เป็นเลนที่ซูมสูงสุดในเกมแล้วมั้งครับ ก็คือซูม ยี่สิบ เท่า ต้องบอกว่าซูมได้ไกลมาก อ่ะ นี่ครับ อันนี้คือกระสุน ปืนเมื่อกี้เหลืออยู่ สิบแปด นัด อ่า เอ้ย อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย มีอีก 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 เห็นแวบๆมา ไอ้ เนี่ย อ่ะ skill ได้มาแล้ว มีอยู่ แปดสิบ ยังอัพอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่า skill ช่วงหลังๆนี้ใช้เยอะมาก ใช้เป็นร้อยเลย ก็ อัพเต็มเกือบหมดแล้ว แต่ก็ ยัง ต้องใช้อีกประมาณ สี่ห้าร้อย ถึงจะอัพเต็มทุกอย่างนะครับ โอเค มา ได้ของครบแล้ว แล้วก็จะทำการ craft ของกันเลย นะครับ เราก็หลบเข้าที่ปลอดภัยก่อน อ่ะ แล้วก็ทำการ หั่น หั่นกิ่งไม้ก่อน อ่ะ หั่น หั่นสตริกก็จะได้เป็น ไอ้ท่อนไม้มา แล้วก็ทำการเลื่อยครับ เอาคราฟท่อนไม้ ท่อนตุงก็จะได้เป็นแผ่นไม้เป็นบอร์ด แล้วก็เอาบอร์ดมาทำเป็น พื้น อ่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ wooden pad อ่ะ โอเค แล้วก็นี่ครับ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ในการสร้างพื้นโดยการใช้ wooden pad สาม ชิ้น แล้วก็ wood cord อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะมามาเช็คกันสักนิดนึง ว่า มีเราทำอะไรตกหล่นไว้ไหมอ่ะ ใส่หมวกอะไรดี หมวกอินฟราเรดเอ๊ะเราจะไปก่อสร้างนะครับเพราะงั้นเราใส่หมวกใส่หมวกนี้ดีกว่า Miner นี่ครับเราก็จะเป็นหมวกติดไฟได้นี่เป็นไงล่ะ เมื่อ คือถ้าเกิดอย่างเมื่อกี้อินฟราเรดเป็นอินฟราเรดสี อินฟราเรดทหารนะครับก็จะเป็นสีขาวดำ จะเห็นชัด แล้วก็แต่ว่าถ้าเราเป็น อันนี้ก็จะเป็นฉายไฟขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับว่า ใช้ยังไงแต่ว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้อินฟราเรดดำเนี่ยมันก็จะเห็นมอง แยกสิ่งต่างๆยากนิดนึง แล้วก็เราก็เดินทางไกลมากครับตอนนี้อ่ะมาถึงแล้วจะเห็นรถจอดอยู่ครับ เป็น รถที่ผมใช้ในการขับมาก่อสร้างคราวก่อนซึ่ง เกือบจมน้ำอ่ะกินหมูแก้หิวแป๊บนิดนึง อ่ะ นี่ครับมันจะจมน้ำครับเราจะถอยออกมาไม่ได้แล้ว เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยก็ไม่ได้หัวจมน้ำไปครึ่งนึงละ นี่ครับ วางแผ่นวางไม่ได้อ่ะ ติดรถ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ครับดีดรถออกมา อึช ถอยมานิดนึงอ่าเป็นไงรถปิว ตกน้ำไปแล้วนะครับไหนดูสิ หายหายไปเลยแบบจมไกลมาก อ่ะเราก็ทำการวางแผ่นไม้ครับ ในการวาง อ่าสะพานของเราต่อไปนะครับ คือของเดิมเนี่ยผมวางไว้ประมาณห้าสิบแผ่นแล้ว ก็เรียกว่าใช้ไปเยอะมากตัดต้นไม้นี้ถ้าเกิดหลวงรู้นี่คือโดนจับอะลักลอบตัดไม้อะอ้าว ไม่พอ ขาดอีกนิดเดียว อือหือวิ่งกลับก่อนแล้วกัน กลับไปตัดไม้มาใหม่อีกน่าจะประมาณ สองสาม แผ่นก็น่าจะได้ละ อ่ะถึงบ้านแล้ว นะเอ้าอะไรวะเนี่ยบั๊กแน่เลย บั๊กชัวร์โอเคช่างมันนี่ครับพอปิดไฟเราไม่เห็นเลยเลยไม่เห็นบั๊ก แล้วก็มา ทำการตัดไม้เพิ่มอีกประมาณนิดนึงครับ เพื่อที่ จะทำสิ่งก่อสร้างเพิ่มเรามาเปลี่ยนเป็นหมวกไอ้นี่ก่อนนะเห็นไหม เนี่ยครับ ทุกอย่างจะเห็นเป็นสีขาวดำหมดครับ ซึ่งมันบางทีเราก็จะแยกไม่ออกว่าไหนคือซอมบี้ไหนคือสิ่งของแต่ว่าตอนนี้ตอนกลางคืนก็ ถือว่าใช้ได้ดีในการมองของไกลๆนะครับ อ่ะตัดไม้ตัดไม้อ่ะ โอเค ได้ละ ได้มาแล้วอีกต้นหนึ่ง อุ้ยโอ้โหมองเห็นยากมากเลย นี่ครับอ่า โอเคโอเค ไปกลับบ้านดีกว่า อ่าเราไปสร้างของกลับไปสร้างของกัน โอเค คือบ้านผมเนี่ยวางจุดให้แบบสามารถปีนขึ้นได้ทุกที่ ก่อนอื่นครับ เคลียร์ทางนิดนึง อ่า เดี๋ยวระหว่าง เดี๋ยวเราไม่อยู่แล้วซอมบี้มาแทะบ้านแล้วบ้านเราพังนี้อนาถมาก ไหนดูสิ เปิดไฟมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมอุ้ยอุ้ยอ่ะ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 จะเอฟป่ะ นอนไป นอนไป โอเค อ่า เราเห็น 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 เห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะ อ่า แบบซูมไกลมากครับ อยู่แบบอยู่คนละซีกถนนเลยก็ยังเห็นได้ ชัดแจ๋ว หมดยังเนี่ย เห็นไหม ดูสิ ไม่มีแล้วมั้ง อ่ะ ลงมา อ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว อ่ะ อีกตัวหนึ่ง โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ ใช่ไหม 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 อ่ะ หมดละ อ่ะ ลงมา ตัดไม้เพิ่ม ไหน ดูสิ ดูดิ ไม่มีนะ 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 อ่ะ อึช โอเค เอ่อ โอเค ได้มาละ อ๋อ มา เรามา ก่อสร้าง เรามาสร้างส่วนที่เหลือกันเลยดีกว่า นะครับ เราก็จะ สร้างบอร์ด อ่ะ ทำเป็นบอร์ดให้หมดก่อน แล้วก็มาเคลียร์ให้มันเป็น แผ่นไม้ เพื่อสร้างเป็นแพลตฟอร์ม อ่า เราจะสร้างสัก สิบสองอันละกัน มา ไม่เอา ไม่เอา เอาสักห้าแผ่น ห้าแผ่น ก็ วางไว้ก็หกแผ่นละกัน เผื่อ เผื่อ อ่ะ นี่ครับ ได้มาแล้วหกแผ่น โอเค ก่อนเราไปเราก็มาเช็ค กลับมาเช็คกันนิดนึงว่า ของเราขาดเหลืออะไรไหม เผื่อแบบเอาไปสำรองไว้ เผื่อแบบไปแล้วไม่ถึงนี่ก็อนาถขี้เกียจกลับมาใหม่นะครับ โอเค เช็ค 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 อ่ะ ขึ้น ขึ้นหอคอยมาเช็คของ อุ๊ย เฮ้ย เจอของหล่น อ่ะ เก็บ คือตรงเนี้ยเป็นจุดที่ของมันจะแรนดอมเกิดในทุกๆวันนะครับ ก็คือถ้าเรา เข้ามาไม่ได้เข้ามาสักพักเนี่ย ของมันก็จะเกิดใหม่ได้ อ่ะ ลงมา ไป วาง วางอันนี้ไว้ ป้องกันซอมบี้ ป้องกันซอมบี้นิดนึง อ่ะ แปะ เรียบร้อย โอเค คราวนี้เราก็ตรงไปที่รถกันเลยดีกว่า นะครับ ว่าเราจะ เอารถอยู่ไหนเนี่ย โห มืดมองไม่เห็น อ่ะ เจอละ อ่า คือรถเสียงรถเนี่ยก็ล่อซอมบี้ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ต้องระวังไว้ก็คือต้องเคลียร์ซอมบี้ก่อนค่อยขึ้นรถ ในกรณีนี้ไม่งั้นมันจะมาพังสะพานเราได้ มืดมากเปิดไฟแป๊บ นะ โอเค อือหือขับรถนี้ขับบนสะพาน แบบเหมือนแบบไต่บนเชือกแผ่นเดียวอ่ะคือแบบ กลัวขับตกน้ำเหลือเกิน ก็แต่ว่าโอ้โห เร็วมากแป๊บเดียวจะถึงแล้ว ถ้าเดินมานี่แบบต้องบอกเลยว่าเดินมาไกลมากแต่ว่าถ้าเรามางี้ก็แป๊บเดียว อ่ะจอดก่อนจอดห่างจากน้ำนิดนึงเดี๋ยวจะตกน้ำอีก อ่ะ วางเลยดีกว่า โอเคนะคะ อ่า วางวางวางอ่ะแผ่นหนึ่ง ชึบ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 สอง สามอ่ะครบแล้ว พอดี มันจบแล้ว yes ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ mission complete yes โอเค ถือว่าเรามาถึงฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งจนได้นะครับตอนนี้ มา เช็คแผนที่แป๊บนี่ครับ มองไม่เห็นเปิดไฟดู นี่ครับเราจะเห็นว่า จุดกากบาทก็คือจุดที่เราอยู่นะครับ แล้วก็ เราได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียบร้อยแล้ว ในการ เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะครับในการสร้างสะพานมิตรภาพ โอเคเราไปขึ้นไปสำรวจที่นู่นกันเลยดีกว่า นะครับขับขับรถไปเลย เพราะว่ายังไงก็ต้องขับขึ้นมาอยู่แล้วไม่งั้นจะไม่มีที่กลับรถแล้วเราก็ จะซวย ขับถอยหลังนี้รถตกน้ำได้ง่ายๆมากขนาดขับมาข้างหน้ายังไม่แน่ใจว่าจะตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่แน่ใจว่าจะตกน้ำหรือเปล่าเลยนะครับหืมพื้นขรุขระมาก เป็นพื้นเอียง กระเทเล่เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย โอ้ดูจากสีท้องฟ้าแล้วก็ ใกล้สว่างแล้วอ้าโอ้โห มี Zombie Zombie ผู้โชคร้ายนะครับวิ่งมาให้เราทับ ไป ไหนมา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  ไหนเอ้ยเอ้ยได้ยินเสียงอะไรได้ยินเสียงอะไรอืมมาคานมาเหรอคานมาเหรออ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตายทีเราไม่ตาย อ่า ผมอัพ skill warrior เต็มแล้วเหมือนกันนะครับก็คือ skill warrior เนี่ยทำให้เราโจมตีซอมบี้ได้แรงขึ้น โดยการอาวุธมือเปล่าส่วนอันนี้ก็คือ ส่วนอาวุธปืนเอ้าลืมกระสุน ส่วนอาวุธพวกปืนเนี่ยก็ต้องอัพ skill marksman นะครับ โอเค ตอนนี้เคลียร์ทางเรียบร้อยครับ นี่ครับอ๋อเรามาอยู่ที่ อ่า ไอชายหาดอะไรสักอย่าง นะครับ โอเคขับรถเราเข้าไปสำรวจเมืองดีกว่า เราไปเมืองใกล้ๆนี้ไหนๆก็มาทางนี้แล้วทั้งทีนะครับก็ ไปสำรวจดูว่ามีอะไรอยู่บ้างนะครับ นี่ครับถึงเมืองแล้วรวดเร็วฉับไวมาก อุ้ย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  อ่าไอไออา อ่า อ่า มา ไป ไป อุ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห รถ ไปเกยกับอะไรเนี่ย เกยกับ อ้าว เกยกับรถพัง อู้ เซ็งเลย ไม่เป็นไร เรามีที่งัดรถอยู่ เดี๋ยวเราค่อยมางัด ตอนนี้เราเอาตัวรอด อุ้ย โอ้โห อุ้ย โดนกัด อุ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อย่า อย่าล้มดิ อ่า อ่า ให้รู้บ้างว่าใครเป็นใครครับ อ่ะ มา งัดรถก่อน หรือเชอะอ่า ปิวไป อ่ะ โอ้ มีคนเล่น มีคน <laughs> เข้า เข้าเล่นเกมนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ก่อนอื่นเราก็สำรวจดูว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ ข้างบนจะเป็นค่ายทหาร เป็นสนามบิน เราก็มาสำรวจเมืองนี้สักแป๊บหนึ่งว่ามีอะไรให้เราเก็บได้บ้างนะครับ นี่มี wooden shield ก็เป็น อ่า ตัวเป็น barricade ก็คือเป็นสิ่งกีดขวาง อ่ะ ไปต่อไปต่อ อุ๊ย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 มีซอมบี้ มีซอมบี้ มีซอมบี้ มา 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 อ้าว ตัวนี้นอนแล้วนี่หว่า นึกว่า นึกว่าคาน อ่า ไม่เป็นไร ตัวนี้มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่า คือถ้าอัพ warrior เต็มก็คือตีหัวด้วยคลิก คลิกซ้าย คลิกซ้ายคือตีธรรมดา ทีเดียวตายนะครับ อะไรเนี่ย ทรัค ไม่ใช้ ไม้กอล์ฟ เอาไปหวดใคร ไม่มี อ่ะ มา อ่ะ กาตาน่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ดีกว่า มา ได้มาแล้ว แล้วก็ มา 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 ไหน ซ้ายขวาไม่มี ซ้ายขวาไม่มี มาตัวเดียวก็ตายไปสา อ่า ก็ อุ๊ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยมันไปเถอะ เราอย่าไปจองเวรทำร้าย ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วยนะ ป้า กลับดีกว่า ไป กลับบ้านเราดีกว่า เพราะว่าเราอย่าอยู่นี่นานเลยครับ อยู่ไม่ดีเท่าไหร่กับชีวิตและทรัพย์สิน อ่า ไป คือถ้าเราขับรถเนี่ย เราก็จะเปิดแผนที่ดูไม่ได้ ต้องลงมาแล้วค่อยดูนะครับ ใช่ไหม เรามาถูกทางไหมเนี่ย ไหน ลงมาดิ อ่านี่ น่าจะถูกทางแล้วมั้ง ไหนดูดิ ถูกไหม ถูกไหม ดูแผนที่ ดูแผนที่ใหม่ ทางขึ้น ทางแยกอยู่นู่นนะครับ ตรงนั้นคือทางแยก อ่ะ อ่า โอเค คงถูกแล้วล่ะ ไปเลย คือถ้าเราขับรถเนี่ย แล้วมีเพื่อนนั่งข้างๆ คือเล่นกับเพื่อน เราให้เพื่อนดูแผนที่ แล้วก็จะไม่ต้องลงรถนะครับ ก็แบบไปเรื่อยๆได้เลย แต่ว่าถ้าเรามาคนเดียวเงี้ย เราก็ดูแผนที่ยากหน่อย ก็ต้องลงรถในการดู อุ๊ย มีซอมบี้เกิดอยู่กลางหาดครับ อ้าว ซอมบี้นอนไปแล้ว ง่วงเหรอจ๊ะ อ่ะ ไปไปไปกลับดีกว่า กลับดีกว่า อ่า อุ้ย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  ขรุขระเหลือเกิน กลัวรถคว่ำจริงๆเลยนะครับ อ่ะ เราเห็นทางแล้วครับ เราเห็นสะพานที่เราสร้างไว้แล้ว อ่ะ เราก็ต้องตีโค้งนิดนึง อ่า อ่า มาแล้วครับ ไปครับ ขับไปยาวๆนะครับ คือถ้าเดินเนี่ยไกลมาก แล้วก็ รถปกติก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ เพราะว่าผมตอนนี้ผมใช้รถของทหารอยู่ ซึ่งมี ความจุของน้ำมันเนี่ยเป็นสองเท่าของรถปกตินั่นเองนะครับ ก็ถือเป็นรถที่ใช้ได้ดีในการเดินทางระยะไกล คือไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆอะแหละ เจอปั๊มก็จอดเติม ได้เมื่อไหร่ก็ได้ อ่ะ โดดลง รถพุ่งชนเสา เป็นที่หยุดรถอัตโนมัตินะครับ อ่ะ ไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ ตรงนี้ อ่ะ หิวน้ำนี่หว่า กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน มา กินน้ำให้เต็มก่อน นี่ครับ ขวดน้ำเนี่ยเราจะใช้ตักแม่น้ำในตักน้ำในทะเลได้นะครับ ก็คือตักจ้วงกินเอาเลย จ้วงกิน จ้วงกิน แล้วก็ก่อนพออิ่มแล้วก็ตักเติมให้มันฟูไว้ ก่อนอีกอันนึง อ่ะ เห็นไหม เต็มแล้ว เราก็เก็บฟูไว้ก่อน อ่า แล้วก็กินแครอท อ่ะ แครอทมีวิตามินนะครับ เอ้ย อ่า เมื่อกี้เรามีแผ่นเหลือห้า ห้าแผ่น แล้วก็มาวาง นี่ครับ วางไว้ เดี๋ยวอนาคตเราจะทำถนนสองเลนกัน นะครับ ก็เพื่อว่าจะได้แบบว่าไม่ต้องขับรถให้ หวาดกลัวต่อการตกน้ำ มาก นะครับ โอเค ไปต่อ อ่ะ เลือดเต็มแล้ว พอเรากินผักแล้วเลือดมันก็จะค่อยๆจะฟื้นคืนขึ้นมา โอเค นี่ครับ เรามาเก็บผักกันก่อน ดีกว่านี่ เป็น ผักเนี่ย คือผักเนี่ย พอเก็บมาชิ้นนึงเนี่ย เราสามารถ อ่า คราฟออกมาเป็นเม็ดได้สองเม็ด ก็คือวิธีของผมก็คือ ทำไร่ก็คือเก็บมาทั้งหมดก่อน แล้วเราก็ ค่อยมาคราฟสักสิบเม็ดออกมา แล้วก็ปลูกที่เหลือก็เก็บไว้กิน อะไรเงี้ย เออ เก็บไว้กินยาวๆ จริงๆ ชีวิตนี้ไม่ต้องล่าซอมบี้ ไม่ต้องล่ากวางแล้วเป็นมังสวิรัติก็ อยู่รอดได้ นี่ครับ มันฝรั่ง อ่า มันฝรั่งเอ้ย แครอทเอ้ย นะ โอ้โห เยอะนะเนี่ย เยอะ บอกเยอะมากก็คือปลูกไว้อย่างละสิบอันนะครับ นะ มองจากมุมนี้เนี่ยเราจะเห็นนะสะพานที่เราสร้างไว้เพื่อเดินทางไปฝั่งนู้น ก็มึงบอกว่าเป็นสะพานแห่งมิตร เป็นสะพาน ที่ใช้เวลาในการสร้างยาวมาก ใช้หมดตัดต้นไม้ไปแทบจะ ถ้าไม้มันไม่คืนกลับมานี่คือหมดเกาะแล้วจริงๆ อ่ะ อ่านี่ครับ ครับก่อน มาครับห้าอันนะครับ เราก็จะได้เม็ดมาสิบเม็ด นี่ครับ อ้าว กดผิด เอา ต้องเอา เอาของเดิมออกก่อน อ่ะ มา เรียบร้อย นี่ครับ ทำสิบเม็ด อ่ะ อ้าว กดผิดแล้ว เอา เอา ออกก่อน อ่ะ อ่ะแล้วก็ เก็บของก่อนเต็มช่องเต็ม ช่องเต็มเก็บของแป๊บหนึ่ง นะครับบอร์ดอ่ะเอาบอร์ดมาเก็บก่อนอ่ะไม่วางอ่ะนะเจอละ ที่ว่างเอาอะไรเก็บดีเอาหมวกไปเก็บ คงไม่ค่อยได้ใช้แหละ แล้วก็ คาร์บข้าวโพด อ่ะ มาแล้วครับข้าวโพดสิบเม็ด ตอนนี้ก็ เอ่อ มาปลูกพืชกันเลยดีกว่า นะครับชะอ่านี่ครับ คอนนี่ ต้นข้าวโพดเนี่ยก็จะเป็นฝักสูงๆใหญ่ๆนะครับกินพื้นที่เยอะมาก ก็ แต่ว่า อร่อย ไม่เกี่ยวไม่ได้รู้เลยว่ารสในเกมอร่อยไหมแต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะครับ พืชทำเองเนี่ยส่วนใหญ่จะอร่อย โอเค แล้วก็ปลูก มันฝรั่ง นะครับนี่เล็กๆเป็นกอเล็กๆนะครับ ค่อยๆปลูกไป โอเคสักวันหนึ่งแล้วก็ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะได้ผลผลิตแบบทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็นี่ครับเป็นมะเขือเทศ นี่ ปลูกมะเขือเทศ เนี่ยสังเกตเลือดเรานะครับเลือดเราตอนนี้เต็มแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าแบบ น้ำไม่น้ำผิวน้ำก็ไม่ค่อยหิวแล้ว อ่าหิวข้าวก็ไม่ค่อยหิวก็คือถ้าเราเลือกทำเลในการปลูกบ้านดีๆเนี่ย เราจะใช้ชีวิตได้สบายมากในเกมนี้แล้วก็ปลูกพืชปลูกอะไรไป วางบริเคดป้องกัน ฐานทัพตัวเองดีๆครับก็ อยู่ได้สบายๆจนแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคือชีวิตนี้ยังไงก็ไม่ตาย แล้วก็แบบ ปลูกทำเหมืองทาน ทำ อ่ะปิดไฟซะหน่อย เสียงดัง โอเคเนี่ยครับดูตรงนั้นก็จะเป็น อ่า อ่าวางของดีกว่า มาเอาสร้างวางสิ่งกีดขวางนิดนึง มาเดินลงมาปุ๊บ นี่วางสิ่งกีดขวาง อ่าตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อะปะจะ โอเค เรียบร้อยครับก็ ไม่มีอะไรละวันนี้ก็ปลูกพืชทำสะพานเรียบร้อยเป็นหนึ่งวันอันชิวๆนะครับ ก็ อย่างที่บอกก็คือถ้าเรา วางแผนดีๆในเกมนี้เนี่ยเราอยู่รอดได้แบบสบายมาก ก็ เอ่อไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณที่รับชมนะครับก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ